กราบสามครั้งพร้อมกันช้าๆสวยๆ และกุมมือกันจับเทียนต่อเทียนชนวน จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ธูปหมายถึงพระพุทธเจ้านะครับพระปัญญาธิคุณพระบริสุทธิคุณพระกรุณาธิคุณ เทียนหมายถึงพระธรรมแสงแห่งพระธรรมส่องสว่างนำทางชีวิต ดอกไม้หมายถึงพระสงฆ์ครับ สบายสบายนะครับทุกท่านครับกันเองนะมีแต่ญาติๆพี่ๆน้องๆ หลวงพ่อใจดี เมื่อกี้ผมคุยกับท่านแล้ว ประเคนถวายขันน้ำมนต์และพานสายสิญจน์ครับ เชิญนั่งที่ครับ จัดเสื้อผ้าให้สวยงาม นั่งก่อนนะครับ จัดเสื้อผ้าให้สวยงาม ครับตอนนี้คู่บ่าวสาวจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้ว ก็ขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปจากวัดบางปิ้งครับนำมาโดยพระมหามนูญนะครับ ท่านมีเมตตา เดินทางมาเจริญพระพุทธมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่คู่บ่าวสาวและคณะทุกท่านนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สาธุอิมินาสักกาเลนะตังพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะตังสังฆังอภิปูชยามะ